ฮะ
อันนี้คือแว่นมันเสียทรงมากกะว่าจะเปลี่ยนกรอบ ไม่
บ้าว่าจะทำให้มัน ดูแล้วไม่เรียบร้อยไง
อ๋อเดี๋ยวลองปรับดูก่อนว่ามันได้เปล่าดีกว่า
ถ้ามีกรอบก็จะเปลี่ยน
เนี่ยนี่แว่นคือเสียทรงเยอะเสียทรงเยอะ แป้นจมูกแบน
ทำไมต้อง
อันนี้คือจากการเก็บแบบนี้เลยกดให้แป้นจมูกแบน นี่เดี๋ยวผมปรับทรงให้นี่ผมจะโชว์วิธีการ กู้แว่นอันนี้ให้ดู
แล้วทำไมต้องถ่ายรูปด้วย
เอาครับทำคอนเทนต์ใน TikTok อุ๊ย
อ๋อ
อันนี้ปรับขาคืนมาก่อนนะ อันนี้ก็ แล้วงง มันเสียทรงมาก
เออเออ
เสียทรงมาก
จะไว้ในรถอันหนึ่งไง
ได้ เอาไว้เขย่าไฮโล
เออไอ้โรยไอ้อ้วนมันไอ้พวกนั้นมันซื้อแวะมาให้แล้ว
อ๋อ นึกว่าเอาไว้เขย่าไฮโลไม่ใช่ใช่ไหม
แวะ เออไม่ใช่ไอ้นั่นอยู่หลังตู้มีหลังตู้เย็นมีไอ้
อ๋อไม่เกี่ยว
หอยยิ้ม มันซื้อไว้แล้ว
อันนี้ปรับแป้นจมูกแบนนะครับก็ปรับคืนกลับไปเลยปรับคืนกลับไปนะครับ เนี่ย ก็จะประมาณนี้
เออ
นี่ก็จะประมาณนี้ใกล้ๆเคียงละ
เออเออ
ใกล้เคียงเดิม ขาจะแคบกว่าหน่อยก็ปรับ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็ขยาย
ใช้ไปมันก็ใหญ่ไปเองนะ
อืม
อันนี้เนี่ย
เออโอเคเออเออดีดีดี
พอละ แค่นี้ก็จะได้แล้ว
เออเออเอาใหม่เอาใหม่ที่ว่าอย่างดีอะไรนั่นน่ะ
แค่นี้ อันนี้รุ่นนี้อ่ะเนี่ยใช้รุ่นนี้อยู่ใช่ไหม
เออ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 นี่
เนี่ยใช้รุ่นนี้เลยเนี่ยเบอร์นี้